ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวนริษราบัวเกต ข้าราชการครูโรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวนริษราบัวเกต เกิดเมื่อวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันอายุ 35 ปี ภูมิลำเนาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 615/14 หมู่ 14 ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช 2542 สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านโนนรัง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2545 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสุมเส้าพิทยาคาร อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2548 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสตรีราชินูทิศ จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2551 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พุทธศักราช 2560 สำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ 6 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษา ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ภูมิศาสตร์ และรายวิชาเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันและวันหยุดราชการ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษดังนี้ หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หัวหน้างานส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม เจ้าของโครงการการจัดการศึกษาเรียนรวม เจ้าของโครงการการศึกษาเรียนร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา และหัวหน้างานสหกรณ์ การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมายของรัฐ และปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี ระเบียบแบบแผนอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย ทั้งในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ และฐานะพลเมืองดี ปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน และปฏิบัติตนต่อเพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชนด้วยความสามัคคีมีน้ำใจ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การอบรมสัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน และบุคคลอื่น โดยนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งทางกาย วาจา ใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในด้านการให้ความช่วยเหลือ ร่วมมือ กับทางราชการในหน่วยงานของตนเอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่าในทรัพย์สินของทางราชการ ละเว้นจากอบายมุขต่างๆ ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัดและอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมตามที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อที่นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง เพื่อหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ในการมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ให้การช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวม อย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ สายงานการสอน ข้าพเจ้าเข้ารับการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา ผ่านการศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ในโครงการต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน สายงานการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ 18.25 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 คิดเป็นร้อยละ 22.13 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและสถานศึกษากำหนดไว้ คิดเป็นร้อยละ 100 จากโอกาสที่ได้รับ ความพยายามในการเรียนรู้ การตั้งใจในการทำงาน ทำให้มีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ เป็นครูผู้สอน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 เป็นครูผู้สอน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ปีการศึกษา 2563 จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้ทำความดีผ่านโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูที่ปรึกษา โครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 15 ปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 15 ปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติ ประเภทครู ระดับเงิน ปีการศึกษา 2563 ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านครุชนคนคุณธรรมประเภทครู ประจำปี 2563 ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านการจัดการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับคัดเลือกเป็นครูแกนนำ การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับดีเยี่ยม ในการนำเสนอ Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริตประเภทครู ได้รับคัดเลือกผลงาน นวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ในระดับชั้นการเรียน ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ปีการศึกษา 2563 ระดับคุณภาพดี ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีเพ็ญ เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีแก่ผู้เรียน และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ ผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคน ที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการไว้ณโอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ